กับการเดินทางในรูปแบบของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องกินเรื่องอาหารนะครับเรื่องเที่ยว เที่ยวทั้งในประเทศเที่ยวทั้งต่างประเทศครบจบอย่างที่ณเด่นบอกนะครับเพราะว่าคืนนี้นี่เรารวบรวมพลคนท่องเที่ยวไว้เยอะที่สุดในประเทศไทยครับท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยนะครับณเด่น ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของประเทศไทยวันนี้ท่านผู้ฟังหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะธุรกิจการท่องเที่ยวนะเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไงคึกคักหรือยังนะเด่นนะครับต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณนะการท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าประเทศไทยเรา เริ่มฟื้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของทางผู้ประกอบการก็เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ฟังการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2566 นะฮะปีนี้นี่โอ้โหจัดเต็มเหนียวเลยนะฮะท่านผู้ฟังท่านไหนที่ไปมาร่วมงานบ้างไม่แน่ใจนะฮะที่ฟังอยู่ที่จัดที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ผู้ร่วมงานนี่เขาบอกว่าทะลุเกือบ 80,000 คนเลยทีเดียวนะฮะจัดงานจัดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 2 ถึงที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2566 ก็บอกว่างานนี้นะเด่นมีโอกาสไปเดินด้วยโอ้โหจัดเต็มทุกมิติท่องเที่ยวจริงๆนะฮะยกความมหัศจรรย์ของเมืองไทยมาไว้ในงานนี้งานเดียวนะฮะที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับท่านไหนที่ไปมาก็คงจะได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านก็ได้มาเป็น ประธานเปิดงานด้วยนะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับก็งานเทศกาล เที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 41 ประจำปี 2566 ก็จบไปด้วยดีนะฮะโอ้อุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็อบอุ่นมากนะครับเพราะว่า ท่าน ว่าที่ผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยคนใหม่นะคุณรองฐาปณีเกียรติไพบูลย์หรือว่ารองพี่กลางเนี่ยนะครับก็จัดเต็มเลยย้ำทั้งนวัตกรรมนะครับ บวกกับวัฒนธรรมนะครับเป็น Inno Culture for Sustainable Tourism นะฮะก็ โดยการนำเสนอ ในรูปแบบของมุมมองใหม่ของการท่องเที่ยวนะครับบอกเล่าเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่ไม่เคยเห็นหรือ unseen นะครับเรื่องราวของการเดินทางที่ไม่เคยรู้หรือว่า untold นะครับหรือว่าการแกะกล่องนะรูปแบบใหม่ๆหรือว่า unbox นะครับประสบการณ์ ท่องเที่ยวแบบไร้ขีดจำกัด unlimited เหนือความคาดหมายนะ <laughs> แล้วก็น่าสนใจอย่างน่าเชื่อไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของตัวสินค้าการบริการต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับโอ้หลายคนก็ไป จับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ มีซื้อของฝากมีซื้อแพ็กเกจทัวร์ต่างๆ <laughs> แล้วเด่นก็ยังได้มาเลยนะฮะได้แพ็กเกจทัวร์ราคาแบบพิเศษพิเศษมากมายเลยนะครับโอ้งานนี้นี่นะครับต้องบอกว่าทางผู้ประกอบการเองหลายๆท่านเองก็ค่อยๆชื้นใจนะฮะชื่นใจ <laughs> แล้วก็ชื้นใจด้วยนะครับเพราะว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วการกลับมาเนี่ยโดยการติดกระดุมเม็ดแรกใหม่ที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราหวังใจมาก เพราะว่า3ปีที่ผ่านมานี่ มัน ต้องบอกว่ามัน หนักหนาสาหัสก็ต้องฟังหลายๆหลายๆธุรกิจเนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่วันนี้เนี่ยมันเมื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้เห็นทิศทางเห็นแนวทางของการ เขาเรียกว่า จัดรูปแบบการท่องเที่ยวแบบ new normal หรือว่าท่องเที่ยวแบบเชิงใหม่อ่ะที่เราได้สัมผัสนะครับ จากที่เราเคยไปทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆ50คน30คนนะฮะ ตอนนี้รูปแบบการท่องเที่ยวจะเป็นเที่ยวแบบครอบครัวมากขึ้นนะครับสังเกตนะเด่นเองก็ทำบริษัททัวร์นะฮะวันนี้ลูกค้าจะไปเที่ยวในประเทศจังหวัดไหนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เป็นกรุ๊ปแล้วนะฮะก็จะเริ่มเด่นพี่มี10คน <laughs> มีอยู่5คนนะครับ จะเดินทางไปเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับไหว้พระ ไปเที่ยววัดสามสีไปเที่ยวทำกิจกรรม CSR ชุมชนการท่องเที่ยวก็เริ่มเปลี่ยนแนวนะครับเปลี่ยนรูปแบบก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะและที่สำคัญเนี่ย โรงแรม2ดาว3ดาวไม่พักนะพัก4ดาว5ดาว <laughs> บินการบินไทย นะครับเพราะว่าการได้เที่ยวเนี่ยวันนี้ทุกคนอยากจะหาประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตผมเองก็เหมือนกันนะฮะเราเดินทางท่องเที่ยวหลายคนก็บอกว่าโอ้อิจฉานะเด่นจังเลยนะฮะทำบริษัททัวร์แล้วก็ได้จัดทัวร์ท่องเที่ยวทุกคนก็ได้กินได้เที่ยวฟรีอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆนะงานเราเป็นงานบริการฟังนะครับก็อาจจะไม่ได้สนุกอย่างท่านผู้ฟังคิดก็ได้นะเพราะว่า กินก่อน กินทีหลังอิ่มก่อนเนาะแล้วก็นอนนอนทีหลังแล้วก็ต้องตื่นก่อนด้วยนะฮะต้องตื่นก่อนลูกค้าดูแลลูกค้านะครับพาลูกค้าดูแลเรื่องอาหารเช้าขึ้นรถลงรถจัดคิวจัดโปรแกรมโอ้โหเยอะนะฮะทุกท่าน <laughs> ถ้าให้ณเด่นพูดแล้วมันเยอะจริงๆนะครับแต่งานบริการเนาะเราทำงานแล้วเรามีความสุขในการที่จะได้ทำงานกับมันเนี่ยเป็นผมถือว่า เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วนะครับการที่เราจบมาอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานตรงสาขานะครับบางคนอาจจะไม่ได้ ชื่นชอบกับงานหรือ สิ่งที่ตัวเองเรียนมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ ค้นหาและพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็อยากจะต้องให้ทุกคนมีครับณเด่นเองก็ไม่ได้จบสายท่องเที่ยวมาโดยตรงนะท่านฟังจบนักข่าวด้วยซ้ำนะฮะจบสื่อสารมวลชนนะครับสุดท้ายก็ชอบทำทัวร์ชอบพูดชอบคุยชอบพาท่องเที่ยวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆนะฮะทุกวันนี้ก็จนมาเปิดบริษัททัวร์ทำทัวร์มาวันนี้ก็ต้องบอกว่า20กว่าปีแล้วนะท่านฟังนะครับก็ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะฮะ77จังหวัดนี้ได้เดินทางมาหมดแล้วนะฮะทั่วเกือบแทบจะทุกจังหวัดแล้วนะครับไปกินข้าวทุกจังหวัดมาแล้วนะไม่อยากจะคุย <laughs> กินข้าวไปทานอาหารนะฮะไปสัมผัสในเรื่องของตัววิถีชุมชนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับก็มีเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะนะฮะประเทศไทยเราเองเนี่ยต้องบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่า เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา และไม่ได้เป็นสิ่งท่องเที่ยวที่แบบเราสรรสร้างขึ้นมาหรือเป็นแมนเมดนะครับ เราไปเนี่ยนะครับไปเที่ยวทะเลก็เห็นความสวยงามของทะเลจริงๆที่มันเป็นเรียลจริงๆเห็นปะการังเห็นความสวยงามนะฮะเห็นประเพณีเห็นวัฒนธรรมเห็นความหลากหลายทางธรรมชาติมากมายนะครับโดยเฉพาะความหลากหลายทางธรรมชาติป่าไม้นะครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง Green Season เนาะช่วงแบบเทศกาลท่องเที่ยวหน้าฝนอะไรเงี้ยนะครับหลายคนก็จะชอบเที่ยวน้ำตกนะฮะเดินป่านะครับนะฮะแล้วก็ บางคนก็อาจจะชอบทะเลภูเขานะครับเราก็ไปสัมผัสความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวพวกนี้ด้วยกันอยากจะไปทางไหนอยากจะชื่นชอบไปเส้นทางไหน ไปเลยนะฮะหาจุด destination ที่ตัวเองชอบแล้วก็อยากจะเดินทางเตรียมตัวเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ฟังวันนี้เนี่ยประเทศไทยนี่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครปีนี้เนี่ยนะฮะแซงกรุงปารีสเลยนะฮะติดอันดับหนึ่งนะฮะที่นักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกประจำปี 2023 นะครับจากการผลสำรวจของตัว Travelness นะครับ พร้อมเปิด 10 อันดับเมืองที่นักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดนะฮะ ในปี 2565 จนถึงปี 2566 นะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านก็ได้เปิดเผยกับทาง ว่า ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับยินดีที่ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับนะฮะให้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาอันดับหนึ่งนะฮะในปี 2023 นะครับจากเว็บไซต์ TravelNest นะครับ มีในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเนี่ยทั้งสิ้น 22.78 ล้านคนโอ้โหขอเสียงปรบมือประเทศไทยหน่อยนะฮะ <laughs> ต้องขอบคุณนะขอบคุณการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะขอบคุณกรมการท่องเที่ยวนะครับและก็ทุกๆหน่วยงานทุกๆฟันเฟืองเลยที่ขับเคลื่อนในส่วนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเป็นหน่วยงานอย่างทท.เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานที่เขาปิดทองหลังพระทำการตลาดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะช่วยทุกอย่างนะฮะกับทางผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยยาวไปจนถึงเรื่องใหญ่นะครับ ช่วยเหลือจริงๆแล้วก็ทำงานควบคู่กับทางผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะได้แบบถึงลูกถึงคนนะเพราะว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมีสำนักงานหลายๆจังหวัดนะครับอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะนอกจากในประเทศแล้วเนี่ยก็จะมีสำนักงานในต่างประเทศอีกนะครับซึ่งก็จะคอยประชาสัมพันธ์นะครับทำเรื่องการตลาดอะไรต่างๆโอ้โห เนี่ยนะฮะ บางครั้งก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวทีที่ได้ชื่นชมวันนี้เองเนี่ยเป็นบทพิสูจน์นะฮะว่าสิ่งที่คุณทำมาสิ่งที่ทางการท่องเที่ยวทำมาทั้งหมดเห็นภาพแล้วนะครับพวกเราในฐานะของทางผู้ประกอบการขอปรบมือดังๆให้นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวเว็บไซต์ TravelNest เนี่ยนะครับได้จัด ลำดับนะฮะ20 เมืองที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดนะฮะในโลกนะเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการจัดจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่มีการมาพักค้างคืนนะครับมีการใช้จ่ายในประเทศนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นข่าวดีมากๆนะ <laughs> อันนี้นะฮะเรามามองดูเสน่ห์ของกรุงเทพมหานครเราบ้างสิฮะท่านผู้ฟังอาจจะไม่ทราบเพราะว่าเราขับรถผ่านไปผ่านมาตื่นเช้ามาก็หน้าดำคล้ำเครียดนะฮะ ตี 4 ตี 5ตื่นแล้วไปทำงานนะครับเย็นก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าจะกลับ คุณผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เคยมองเปิดกระจกไปมองแบบโอ้บรรยากาศรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับชมความสวยงามของสิ่งรอบข้างนะครับชมเมืองมหัศจรรย์ใน เป็นเมืองในฝันของหลายๆคนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยอยากจะมาสัมผัส destination นี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะฉะนั้นรีบนะฮะวันพรุ่งนี้ นะครับหรือว่าเย็นนี้เนี่ยนะฮะขับรถกลับบ้านระหว่างทางเปิดกระจกแง้มดูหันซ้ายหันขวาดูนิดนึงนะฮะชมวิวว่า กรุงเทพมหานครเรามีอะไรดีบ้างนะครับ เขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งนะที่ดึงดูดมากที่สุดก็คือการท่องเที่ยวด้วยรถตุ๊กๆนะครับสังเกตว่าจะเห็นทั้งฝรั่งต่างชาติตอนนี้มีอินเดียด้วยนะฮะแล้วก็มีจีนแล้วนะครับแล้วก็จะมีแขกทางมาเลเซียนะฮะก็เริ่มมาขี่รถตุ๊กๆนั่งรถตุ๊กๆเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญมีตุ๊กๆทัวร์ด้วยนะฮะท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็พาไปกินอาหารตามจุดต่างๆก็จะมีไกด์มีเป็นแรลลี่ตุ๊กๆนะเด่นเคยจัดแรลลี่ตุ๊กๆให้นักท่องเที่ยวต่างชาติโอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับรอบเกาะรัตนโกสินทร์มีอะไรดีกว่าที่คิดนะครับอย่างที่สองท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าเป็นการผจญภัยในรูปแบบ ไม่เน้นไม่ใช้แผนที่นะฮะซึ่งเป็นการดึงดูดเสน่ห์แบบไปอีกแบบหนึ่งอะคือทำเป็นเหมือนกับ rope course พากันเที่ยวแบบซอกแซกเที่ยวแล้วก็ไปหา ทำการบ้านจับ GPS เดินไปเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ฟัง นักท่องเที่ยวยุคใหม่อย่างที่ณเด่นเคยบอกมันมีเทรนด์หนึ่งที่เขาอ่ะอยากจะ ชอบแล้วก็ชื่นชอบที่สุดก็คือการไป ในสิ่งหรือจุดที่แปลกๆไม่เคยเห็นไม่เคยไป unseen นะฮะไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปโอ้ลงโซเชียลนี่โหคุยได้3วัน7วันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของความแปลกอย่างที่3ครับกรุงเทพเนี่ยยังมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะฮะมากมายเลยแทบจะบอกว่าทุกมุมเมืองเลยนะฮะ ทุกย่านเลยนะฮะ ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมีที่ช้อปปิ้งนะฮะมีโซนพื้นที่นะครับ ของคนเมืองนะฮะที่ทันสมัยนะครับพร้อมกับตอบโจทย์ในเรื่องของคนยุคใหม่นะครับ อย่างที่4ฮะมีวัดวารามที่ให้ผู้คนเนี่ยชื่นชอบวัฒนธรรมประเพณีนะฮะขนบธรรมเนียมต่างๆได้มาไหว้พระได้มาเห็นถึงความงดงามความสวยงามของกรุงเทพมหานครแล้วก็อย่างที่5นะผู้ฟังอันนี้ขึ้นชื่อมาก Street Market นะครับหรือถนนคนเดินเนี่ยที่เต็มไปด้วยอาหาร local food นะครับแบบรถเข็นนะครับทั้งอาหารคาวอาหารหวานเผ็ดจัดจ้านโหถูกใจนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบผมถือว่าวันนี้เนี่ย ประเทศไทยเราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากนะฮะแล้วก็อยากจะแจ้งไปกับทางกทมด้วยว่าอย่า มีอาจจะจัด timing หรือจัดโซน <laughs> แต่ไปอย่าไปจัดระเบียบจนแบบความมีเสน่ห์ของ ถนนคนเดินมันหายไปหมดนะท่านฟังนะครับอย่างต่อมาก็คือนั่งเรือชมตลาดน้ำ สวยจัดนะฮะคัดกันมาทุกตำบลหนแห่ง <laughs> มารวมไว้ในสถานีนี้นะฮะโอ้พูดแล้วก็อายตัวเองนะฮะก็ อยากจะรู้จักกันมากขึ้นนะฮะก็เข้าไปดูนะฮะในหน้าแฟนเพจของ Travel Radio นะครับพวกเราก็ มีข้อมูลข่าวสารต่างๆที่จะมาอัปเดตนะฮะแล้วก็เรื่องราวของการท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย 16 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเนี่ยนะฮะอยู่กับท่านผู้ฟังนี้เลยนะครับ1ชั่วโมงเต็มอย่างเงี้ยนะครับมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยก็ถือว่า เราเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่จะแลกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือกับทางท่านผู้ฟังด้วยนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆด้วยนะครับในการที่จะสื่อสารออกไปว่าวันนี้ประเทศไทยเรา เปิดประเทศแล้วนะครับเราจะต้องเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงการท่องเที่ยวจะเปลี่ยนไปไหมนะครับแล้วก็อัปเดตในส่วนของเทศกาลท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศไทยเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ความงดงามความสวยงามต่างๆความหลากหลายทางธรรมชาติต่างๆประเทศไทยเรานี่โอ้เยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาอีกเยอะเลยนะผู้ฟังโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับอาหารชุมชนวิถีถิ่นวิถีไทยต่างๆนี่โอ้โห ต้องบอกว่าใครได้มาสัมผัสนะฮะ ประเทศไทยแล้วก็ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะฮะคุ้มยิ่งกว่าแฟดปลาทองอีก <laughs> เขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับ มาอีกหนึ่งงานนะครับท่านฟังนะครับมีข่าวฝากมานะครับทท.เชิญผู้ประกอบการนะฮะที่สนใจนะฮะสมัครเข้าร่วมมาตรฐานสตาร์นะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ Sustainable Tourism นะครับ หรือว่าสตาร์เนี่ยนะครับวันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผู้ฟังสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปทางเว็บไซต์ของ www. นะฮะ tat star เลยนะฮะ tat แล้วก็ star นะฮะ .org หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะฮะของTAT Star ก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ LINE แอดนะครับ @TAT Star นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมดีๆของการท่องเที่ยวประเทศไทยที่ร่วมกันวันนี้นะครับท่านฟังครับ เอาสวัสดีน้ำเม่นครับ
ก็โทษทีครับวันนี้เพิ่งกลับมาจากเชียงราย
ครับ อ๋อครับผม
เออฮะฝนตกทุกวันเลยเชียงรายนะบ้านน้าเด่นนะครับ
ครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วที่เชียงราย
อ๋อนะฮะ
เชียงของ นะฮะไปดูเรื่องชุ
ครับไปทำอะไรมาครับน้ำเม่นครับ
มชนของ อปทนะครับที่บ้านท่าขันทอง ที่อำเภอเชียงแสน
อืม ครับ
เขากำลังจะจัดให้มีการยกระดับของชุมชนขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์
ครับ
นะครับก็เลยให้ชุมชนเนี่ย ได้มีการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปเป็นวิทยากรในการที่จะ คุยกันเรื่องของไมซ์เพราะว่าเรื่องของไมซ์เนี่ยชุมชนยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ากลุ่มไม้ที่มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยชุมชนเขาจะต้องต้อนรับยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไปแล้วทุกคนก็สนใจนะครับสนใจดีแล้วก็เป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย
ครับ โอ้ได้รับรางวัลเยอะมากกับชุมชนท่าบ้านท่าหันทองเนี่ยนะครับ
นะครับ ดีมากดีมาก
แล้วก็ที่สำคัญเป็นไฮไลท์ของ วิถีถิ่นวิถีชาติพันธุ์
ถูกถูก
อีสานล้านนาเป็นอีสานล้านนานะครับอู้กำเมืองด้วยแล้วก็ทานอาหารแบบล้านนาอีสาน
ใช่ ใช่เขาเป็น
ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันเป็นบรรยากาศดี
เขาเป็นคนอีสานที่อพยพมาจากสกลนครจากนครพนมมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่เชียงแสนนี่
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวัฒนธรรมของลาวผสมกับ ยวนอะไรประมาณเนี้ยอ่าฮะ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ฟังไว้ถ้ามีโอกาส
ก็ถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่างเนาะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ฝากอีกหนึ่งงานนะเม่นก็คือมีงานแถลงข่าวนะฮะการจัดงานแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ครับ
ชิงเจ้าสายน้ำสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมนะครับการแข่งขันเรือยาวประเพณี
อืม
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับประจำปี 2516 วันที่ 12 ถึง 13 สิงหาคมนะครับบริเวณลำน้ำป่าสักนะครับแล้วก็การแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอเสาไห้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีฝากอีกหนึ่งกิจกรรมงานดีๆแบบนี้โอ้โหน้ำเม่นมาก็ <laughs> เวลาหมดเวลาพอดีมาช่วงสุดท้ายพอดีนะครับ
เออครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะเวลาหมดครับน้ำเม่นครับก็เดี๋ยวเราพบกันได้ใหม่นะเวลาเดียวกันนี้กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวที่ครบ360องศานะครับ
ครับ ครับ
365 วันคือการเดินทางนะครับเพราะโลกกว้างกว่าที่คุณคิดกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกสองน้าพาเที่ยววันนี้นะเด่น
ครับ
เผาวงศนันท์กับภูริวัฒน์ลิ้มถาวรรัตน์ลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่กับเรา Travel Radio คลื่นแห่งการเดินทาง เพราะโลกกว้างกว่าที่คุณคิด